การพูดคุยเรื่องงานกลายเป็นการนัดพบ ความสัมพันธ์ลับค่อยๆก่อตัว จนเขาเริ่มกลับบ้านช้าลง เริ่มโกหกสมศรี วันหนึ่ง สมศรีพบรูปถ่าย ใบเสร็จ และข้อความในมือถือ คำสารภาพของเขานำไปสู่คำว่า อย่า ที่สมศรีเอ่ยออกมาอย่างนิ่งสงบ แม้ใจเธอแตกสลาย แต่เธอก็เดินจากไป ปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมัน สมศักดิ์ย้ายไปอยู่กับสมสุขอย่างเปิดเผย และในไม่กี่เดือน สมสุขตั้งครรภ์ เขาดีใจพาเธอไปตรวจ DNA กับสมชาย เพื่อนสนิทสมัยเรียนที่เขาไว้ใจ แต่สมชายกลับกล่าวว่า สมศักดิ์เด็กในท้องไม่ใช่ลูกของแกนะ สมศักดิ์เงียบงัน สมสุขได้ยินเรื่องที่สมชายบอกกับ